วๆนะ แหม เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดนะพาสาวมาเดทเหรอ
ไม่มีหรอกไม่เคยนอกใจเหมือน
มีกิ๊กเหรอ
พี่หรอก
เป็นกิ๊กกับบีเหรอ
โอ้ยตลกแล้ว ไม่เคยมีคนอื่นเหมือนคนบางคนหรอก
เออ นะไม่เคยมีคนอื่นแล้วหนึ่ง
ทำอะไรอยู่อ่ะไปดูบ้านของเราเหรอ
เอ้ย <laughs> กล้าพูดนะ
ไปดูบ้าน
กล้าพูดนะบ้านของเรากล้าพูดได้เต็มปากเนาะบ้านของเราอย่างนี้นะ เออนะคะ
บ้านของเรา
เออบ้านของเราแล้วหนึ่งนะ
เอา แล้วถ้าไม่ให้พูดเต็ม
ผู้ชายบอก
เจ๊จะมีคนอื่น
ผู้ชายบอกบ้านของเรา อะไรนะ
ถ้าไม่ให้พูดเต็มปากก็เจ๊ไม่มั่นใจในตัวฟอร์ดเหรอ
เออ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 เจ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  หาที่นั่งก่อนเดี๋ยว นั่งตรงบันไดนี่แหละสบายสุด
แล้วห้องของเราล่ะ
นี่ไง นี่
มันอยู่ส่วนไหนอะ
<laughs> ช่างกำลังรดน้ำอยู่
มันอยู่ส่วนไหนอ่ะที่รัก
มึงไปตรงจากตรงนี้ดิไอ้ เฮ้ย
ดู ดูเขาเรายิ้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหัน มีมุมเยอะมากน่าอยู่เดี๋ยวจะซื้อเป็ดมาเลี้ยง
แล้วจะเลี้ยง
เป็ดคอดักสวย
แล้วจะเลี้ยงเขาไหม
ๆจะซื้อเป็ดคอแต่ต้องตื่นก่อนนะบางทีหล่อนก็ไม่ค่อยจะตื่นนะปะกรณ์
น่ารักเนาะ
หล่อนก็ไม่ค่อยจะตื่น จบ กินอะไรกันล่ะ
ยังไม่ได้ของเลยรอก่อน
สั่งอะไรกินกันล่ะ
ไม่ค่อยอยากกินอะไรพูดตรงๆอะถ้าให้พูดตรงนี้
<laughs> มีคนบอกว่าโบราณว่านั่งบันไดไม่ดีคลอดลูกยาก มึงก็ต้องตื่นก่อนนะเดี๋ยวว่ามึงลงหลุมนะคลอดลูกยาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มึงนี่ก็ไม่ตื่น
จะทำให้มันคลอดง่ายๆเอง
มันบอกว่าอย่านั่งบันไดโบราณบอกว่าคลอดลูกยาก
อ้าว จบ
จบเลย ไม่มีลูกซะแล้วจบ
ก็บอกอยู่ว่า
จบค่ะ
คลอดได้ง่ายแต่ว่า มันก็มีวิธีอยู่
แล้วก็จะเปิด
ถ้า
FC บางที
ไอ้ก็ตอบว่ายัง
ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยเลยจะสู้กับผู้ชายทุกคนเปย์ของขวัญให้แพรรี่หน่อย
ไว้ จุงกะได้บาท
ทุกคนขอของขวัญหน่อยเร็วจะสู้กับผู้ชายเร็วๆขอพลังสาวสองหน่อย
ตะกี้ไป อ๋อแวะไปช่องนั้นช่องนี้ไงก็เลยฟอร์ดก็เลยมาไลฟ์ด้วย
ขอพลังเพื่อนสาวหน่อยค่ะพลังเพื่อนสาว พลังเพื่อนสาวเร็วของขวัญเร็วๆ
มี เขาบอกว่าเขาบอกว่ามี
มาสู้กัน
เขาบอกว่ามีปุ้ยแล้วค่ะคืออะไรอ่ะ
ปุ้ยก็คือหมาไง
อ๋อ
หมาทุกคน22คน22คนเร็วๆ
อืม
22คนค่ะกุหลาบหนึ่งดอกกุหลาบหนึ่งดอกเร็วๆ กุหลาบหนึ่งดอก22คนเร็วๆเร็วๆหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกโอเคโอเคโอเคเออเลิศ เดี๋ยวคูณ3ส่งให้ฉ่ำเลยนะ
ฟอร์ดไม่ต้องขอเขาก็ส่งให้อะเพราะว่าเอองั้นน่ารักอะเนาะ
เจ๊ซับสุวรรณไงเนี่ยฉันเห็นชื่ออยู่
เอาเหรอ
แต่เดี๋ยวมาช่องนี้โดนเอาเดี๋ยวฉันจะเอาเจ๊ซับสุวรรณลงหลุมถ้ามาช่องนี้
น่ารักมาก เป็นไงบ้างบ้านเกือบเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้เหรอ
ใช่
0.1%
โอ้
<laughs> ทุกคนคะแนนคูณ3ส่งมาเลย ทุกคนคะแนนคูณ3ส่งมาเลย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 ส่งอีกส่งอีกส่งอีก
ครับสุวรรณน่ารัก
ทุกคนคะแนนคูณ3เร็ว ขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆหน่อยเร็วตีตื้นตีตื้นทุกคนโอ้ยเขาไป1,000แล้วว่าผู้ชายไป1,000แล้วว่า
ตัวเองหนึ่ง
โอ้ขอของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งได้ไหมอะคูณ3ขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งได้ไหมอะคะแนนคูณ 3 อะเร็วแต้มมันจะได้แบบโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ที
ใครส่งมาใครส่งให้ผมหน่อย
คะแนนคูณ3พี่ต้นไม้แม่แดงมาเลยโอ้ยตายเขามีไก่ด้วยอ่ะ โอ้แรงอ่ะว้ายตายแล้วว้ายคะแนนเขาขึ้นว้ายคะแนนรัวมาก โอ้ไม่มีใครรักฉันเลยมีแต่คนเปย์ผู้ชายอะแรงมาก
ฟอร์ดถ้าพี่เวดี้ชนะฟอร์ดก็ไม่ว่านะเพราะว่าฟอร์ดยอมให้แฟนได้เสมอ
เอ้ยพูดดีนะคำพูดคำจานะเหมือนได้เรียนมาเนาะ เรียนการแสดงมาจากที่ไหนคะ
โอ้โห เรียนการแสดงเหรอฟอร์ดไม่มีแสดงหรอกพี่แพรรี่
เรียนการแสดงนะแสดงเก่งนะเราอะ ช่องนี้ไม่สวยมีคนบอก พี่สตางค์ก็ต้องตื่นก่อนนะ
สวัสดีครับพี่สตางค์
คนสวยครับ คนสวยเขามีผัวค่ะคนไม่สวยคือคนที่ ไม่มีผัวค่ะจบ
เรา
<laughs> จบพี่สตางค์ก็ต้องตื่นก่อน
มีคนบอกว่าฟอร์ดหล่อมากค่ะ
จบ ไม่ต้องมาหาชมหาอะไรกัน
พี่แพรรี่ก็น่า
โอ้ยทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะทุกคนน่ารักกับดิฉันมากเลย
อืม
น่ารักสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆมากเลยค่ะพี่ทีขอบพระคุณค่ะ
มีอะไรให้ฟอร์ด
น่ารักมาก
ให้ฟอร์ดไปหา
อะไร
มีอะไรให้ฟอร์ดทำไหมถ้าฟอร์ดไปหา
โอ้เยอะแยะเลยนี่เดี๋ยวมาช่วยขนหินขนหินขนดินแล้วก็ยกแบกปูน <laughs> รดน้ำต้นไม้ค่ะงานฉ่ำทุกวันเลือกเอาเลยจะทำอะไร
ถ้าฟอร์ดไปแล้วแบบถ้าฟอร์ดไปแล้วไม่ได้ทำอะไรฟอร์ดไม่ไปนะ
มาเลยจ้ะเดี๋ยวให้ทำแค่เช็ดรั้วก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรมาก รั้วเบาๆค่ะ3 ไร่
ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้หมายถึงทำงาน
นี่ แค่เช็ดรั้วทีละซี่ทีละซี่
ไม่ได้หมายถึงทำงาน
<laughs> อย่ามาหาเธอเรื่องปึงตังนะเด็กดูเยอะ เด็กดูเยอะผู้ใหญ่ก็ดูเยอะ
อืม กินไหม
ไม่เอาค่ะลดหุ่นอยู่เดี๋ยวไม่สวย
อืม
ว่า อ้วนแล้วมันไม่สวย ครูต้องให้การบ้านสิครูต้องทำการบ้านค่ะไม่ใช่ให้การบ้าน
เดี๋ยวทำให้
ต้องวิทน้ำออกจากสระนี้ให้หมด
<laughs> เอาน้ำออกจากอย่างอื่นก่อนได้ไหม น้ำขวด
ทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
ขวด
ทะลึ่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ทะลึ่งแล้วรักไหมล่ะ
ไม่รักถ้าทะลึ่งอ่ะ
โอเคจบ
นะ
จบแล้ว
ชอบทะลึ่งคือ
ไม่น่าเกิดมาเป็นคนทะลึ่งเลยเว้ย
อะไรทุกคน กินอะไรเนี่ย
เป็นหมูครับ
ข้าวอะไรพาบีมาเลี้ยงอะไร
พาบีมากินน้ำปั่นสองแก้วแล้วก็มาถ่ายรูปเล่น
เออสั่งกาแฟเขาแก้วเดียวนั่งร้านเขา2 ชั่วโมงอย่าหาทำ เดี๋ยวจะติดป้ายถ้าทำคาเฟ่เดี๋ยวติดป้ายเลยสั่งกาแฟหนึ่งแก้วนั่งได้5 นาทีค่ะ
ๆถ้า เมื่อกี้บอกว่าจะพูดแล้วลืมเลย พอจบแล้วจะให้ฟอร์ดไปอยู่ด้วยไหมเนี่ย
ก็มาสิใครห้ามล่ะ
เออ
มามาไปไปก็ได้ได้หมด ไม่เป็นคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่บังคับจิตใจใครค่ะ
เฮ้ย น่ารักเนาะ ทุกวันนี้เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ ใช่ไหมคะพี่เต้าทูใช่ไหมเราไม่บังคับเพราะว่าเราก็ไม่ไปไหนแล้วเราก็อยู่ตรงนี้แหละอยากมาก็มาอยากไปก็ไป เราอยู่กันที่
อืม ผมไม่ไปไหนแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ
เราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ผมไม่ไปไหนเลย
มาก็มา
คำไหนคำนั้นแหละ พอแล้วถ้าสมมุติว่าแบบ ถ้าจบกับคนนี้ฟอก็ไม่อยากมีแล้วเพราะว่าดีสุดแล้วตั้งแต่มา
<laughs> คำพูดฉันแหละ เคยฟังอันนี้ไหมเคยฟังทุกคนเคยฟังเพลงพุ่มพวงไหมไม่ไม่นิ้วนิ้วก็หิวแต่ของมาให้
จริงๆอืม
ผ้าม่วงผ้าไหมแม่ช่อดอกไม้ ก็มี
พี่แพรรี่ร้องเพลงเพราะนะ
เก้าเซ็งเมื่อไรก็ให้จ้อย ขอสร้อยก็ให้เสื้อ
ร้องเพลงดีมาก นี่แม่โจ้นะ
เพลงพุ่มพวงไงอีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะ
เอาแม่โจ้มาอีกแล้ว
จบ
แม่โจ้มาอีกแล้ว ชื่อ TikTok ว่าตอบแทนพระคุณแม่
ตอบแทนพระคุณแม่กี่โมงคะกี่โมง บ้านก็เสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเอาแม่เข้าไปอยู่คะต้องทำบุญก่อนหรือว่ายังไง
อืม
ตอบแทนพระคุณกี่โมง วงเล็บภาษากระเท
แม่โจ้เอง
ย บ้านก็สร้างเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเอาแม่เข้าไปอยู่คะ ผู้ชายเข้าออกไป100 คนและแม่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
แรงมาก
ไม่เราต้องว่าให้นางเดี๋ยวนางจะ ได้เข้ามาด่าฉันในช่องนี้
แกบอกว่ารอเปรียญเก้ามา
ไม่ไปราคาไม่สมฐานะฝ้าหลุมมีหลุมเดียวไม่ไปต้องทำ3หลุม ฝ้าหลุมต้องทำเพิ่มอีก2หลุมเป็น3หลุมค่ะ
โอ้โหทั้งหลายแม่จ้อ
ต้องเป็น3หลุมถึงจะไป
โอ้โห
พะโล้ก็ห้ามใส่โอวัลตินค่ะจะไปถ้าพะโล้ยังใส่โอวัลตินอยู่ไม่ไปกินค่ะ ไม่ไปค่ะ จบ
อืม
<laughs> นางมาช่องนี้แล้วเมื่อกี้ฉันก็ไม่รู้นะว่าเป็นช่องนางนะฉันเกือบจะลงหลุมแล้วเมื่อกี้ ฉันก็ว่าใครวะมาเม้นว่าอยากกินกาแฟฉันก็ว่าใครวะโปรไฟล์เหมือนผู้ลากมากดีเนาะสงสัยว่ากูน่าจะได้ลูกค้าแบบลูกค้า VIP แล้วว่าวันนี้รูปโปรไฟล์ดูแบบเป็นผู้ลากมากดีอังกฤษมากเหมือนผู้ดีอังกฤษอะ
โอ้
ตายกดเข้าไปช่างกล้าเนาะ ช่างกล้าเนาะ ไม่ตื่นนะยายจ้อนี่เนาะ
แม่จ้อ
พอกดเข้าไปเอาตายมันเฟซเจ๊จ้อเนี่ยไอ้มัน TikTok เจ๊จ้อนี่หว่า
บอกแม่จ้อใช่ไหม
เนี่ยดูทุกคนดูเนี่ยดูโปรไฟล์นายทำท่าอุ้มเด็กนะ ทำท่าอุ้มเด็กอุ้มอะไรนะไม่ตื่นนะเจ๊จ้อนี่นะ
พี่ เรียนสวย แม่จ้อเป็นคน
หลับลึกนะ
จ้อเป็นคนแบบคนสวยคนหนึ่งนะฟอร์ดพูดตรงๆเลยแต่ว่าอ่ะแม่จ้อขอพูดตรง
จากใจเอาจากใจเอาจากใจสิ
ๆแม่จ้อเป็นคนสวยจริงๆครับแต่ว่าขอโทษนะ พี่แพรรี่สวยกว่า
เออพูดดี
จริงๆ ใครที่ดูไม่ออกนะครับอ่ะใครที่ดูไม่ออกว่าพี่แพรรี่สวยนะครับ เขาเป็นคนที่สวยจากข้างใน
ร้อนจัง เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะฟังไม่ได้เลยอ่ะ แล้วหล่อนอย่าไปอยู่นะ
เขามาช่องนี้แล้วครับ
หล่อนอย่าไปคอมเมนต์นะหล่อนโดนเอาลงหลุมนะปกรณ์
เขามาช่องนี้แล้วครับบอกว่าต้องตื่นก่อนนะยะ
ฮะ
เขามาช่องนี้แล้วเขาบอกว่าต้องตื่นก่อนนะยะ
ยิ่งกว่าการไฟฟ้านะเจ๊จ้อช็อตได้ช็อตหมดช็อตหมดไม่สนหน้าใครนะ นางช็อตหมดไม่สนว่าเป็นใครนะ
สุด
ระหว่างแม่กับหนูแม่คิดว่าใครสวยกว่ากัน ไม่มีใครสวยค่ะ นางบอกไม่มีใครสวยค่ะไม่มีความสวยค่ะ
ๆอืม
ไม่มีความสวยค่ะ เอานางก็ตอบของนางอ่ะไม่มีความสวยค่ะ เออ เคยมีไหม
ตลก
moment อ่ะเคยมีไหมเนี่ย moment ที่ผู้ชายพูดแบบเนี้ยแล้วนางตอบว่าไงอ๋อ
อืม
moment ที่นั่งร้องไห้เหรอคะไม่มีค่ะ แล้วก็มีช่องหนึ่งตัดไปโอ้ยคนไปคอมเมนต์จะใจกันใหญ่เลย
เนี่ย
นะเป็นคนเดียวที่สามารถแบบทันแพรรี่
ที่สุดจริงๆไม่มีคนทันพี่แพรรี่เลย
ตอบแบบไม่ต้องคิดอ่ะเคยมีไหม moment แบบนี้อ๋อ moment ที่นั่งร้องไห้อะเหรอไม่เคยมีค่ะ
แกหัวเร็ว
แรงนะ
แกหัวไวนะ
แรงเนาะ แรงเนาะ
แกหัวไวมาก
แรงเนาะ แรงเนาะนางไม่ค่อยตื่นเนาะ อย่าไปถือสาเลยจะอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานแล้วแหละ บางที <laughs> อายุไขบนโลกใบนี้แกเหลือไม่เยอะแล้วให้ปล่อยให้แกมีความสุขไปตามยถากรรมแกเถอะ
ครับ
อายุแกก็จะ60แล้วว่าคน60แล้วว่าเอาให้อยู่อีกอย่างมากอีก5 ปี
แม่จอครับฟอร์ดเป็นกำลังใจให้นะแต่ว่าฟอร์ดอยู่ข้างพี่แพรรี่
เฮ้ยแต่ว่าเธอเป็นคนเดียวที่นางชมนะ
จริงเหรอครับ
จริงครับเพื่อนเราเพื่อนเฮ้ยน้องฟอร์ดน่ารักนะฉันบอกเลย แต่น้องฟอร์ดน่ารักนะจริงๆคือนางก็อยากกินแหละ
ไม่ได้ครับแม่จ้อฟอร์ดเป็นคนแบบไม่ค่อยเจ้าชู้อันนี้ฟอร์ดพูดตรงๆนะฟอร์ดแบบทำไม่เป็นครับ
เออเออ เออเออเออ
อืม
กล้าเนาะ
ฟอร์ดพาเข้าบ้านเยอะๆไม่เป็นครับ
เออเออ กล้าเนาะ
จริง
แม่มาแล้วแม่ตามมาแล้ว ทุกคนขอ22ดอกค่ะ ทุกคนขอ22ดอกค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวฟอร์ดให้ดอกหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
โอ้ยไม่บรรลุเป้าหมายอ่ะลืมดู
เอาเหรอครับ ขอ
นี่ปลูกต้นไม้ไว้รอแล้วนะ
อะไรนะครับ
ปลูกต้นไม้ไว้รอแล้วนะคะ
ฟอร์ดจะไป
เธอมาพอดีต้นไม้ก็โตพอดี
ถ้าไปถึงฟอร์ดจะไปเดินชมเลยครับว่าแบบไหนตรงไหนมันแบบ ไม่ดีเดี๋ยวจะให้ช่างทำใหม่
นี่ <laughs> มาเลยแล้วจ่ายตังค์ให้ฉันด้วยได้เลยทำไมไม่ว่าแต่จะให้รื้อกำแพงเลยก็ได้ถ้ากำแพงไม่สวยอ่ะ
โอ้โห
ว้ายอุ้ยขอบคุณ
โอ้โห
ว้ายตายแม่เฟิร์นเข้ามา
นะครับ
แม่เฟิร์นนี่เดี๋ยวแม่เฟิร์นเขาจะมาจันนะเดี๋ยวช่วงที่เราไลฟ์ทุเรียนอ่ะ
เนี่ยเพิ่งได้ iPad มาครับจะบอกให้
แล้วทำไมให้คนเดียวล่ะแม่เฟิร์นมันไม่ยุติธรรมนะ
ไม่ได้ให้ครับพอดีว่าฟอร์ดดวงดี
มันไม่ยุติธรรมนะแล้วฉันล่ะฉันก็ไปไลฟ์ให้เป็นชั่วโมงแล้วฉันก็ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ได้ ผมได้ อ้าว
แม่เฟิร์นทำไมอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
แม่เฟิร์นทำไมแบบนี้ล่ะแล้วหนูก็ไม่ได้อะไรเลยนะทำไมแฟนหนูได้คนเดียวล่ะ หนูก็อยากได้เหมือนกันนะ iPad เนี่ย
พี่แพรรี่ต้องการแค่
หนูขอแค่ iPad mini ก็พอแล้ว iPad mini เครื่องเล็กๆสักเครื่องนึง
ไม่ต้องไม่อยากได้หรอกของแฟนก็เหมือนของเธอ
นะ อืม เออ
เราก็เหมือนของเธอนั่นแหละ
อืม
อืม อือหือ
อร่อยเหรอ ปลาวานนะมีแต่คนพิมพ์ว่าปลาวาน
อืม
แม่เฟิร์นขอบคุณนะคะขอบคุณปลาวานนะคะ มีความรู้สึกอิจฉา
เข้ามาดูเขารักกัน เสียใจด้วยนะพี่ถ้าพี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องทำบุญเยอะๆนะครับ พูดตรงๆนะ อันนี้ไม่
เดี๋ยวไปขิงครับ เดี๋ยวตอนที่เราไม่สมหวังเขาจะสมน้ำหน้าเราอีกนะ
พี่แฮร์รี่ไม่มี มันไม่มีไม่สมหวังแล้วหลังจากนี้คือมันมีแต่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วครับอืม อยู่ด้วยกัน
อ่า
มีแต่แบบอะไรดี
จะมาขอหรือยังเนี่ยปลูกต้นกล้วยกับปลูกพ่อเขาปลูกต้นกล้วยกับปลูกอันนี้ไว้รอแล้วนะนนเห็นไหมต้นกล้วยกับต้นอ้อยนน
ๆพี่แฮร์รี่ ให้บวชเสร็จก่อน
<laughs> มาคงมาขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะ
แหม
มาทำอย่างนี้ไม่ได้ฉันเสียหายฉันเป็นคนมีชื่อเสียงอย่ามาหลอกฉันเล่นไม่ได้นะ
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกล
เออ
ฟังไม่รู้ความสวัสดีครับแม่
เท่าไหร่แม่เรียกอย่างเท่าไหร่พูดมาสิอาบอกลูกเขยเรียกอย่างละเท่าไหร่
อะไร
จะเรียกอย่างละเท่าไหร่ลูกเขยจะได้หาตังค์
ฟอร์ดจะให้แม่เท่าไหร่อ่ะ
แม่ครับฟอร์ดแบบไม่ต้องใส่เยอะได้ไหมอ่ะเพราะว่าแม่ก็รู้อยู่ว่าฟอร์ดจริงใจอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ได้แม่ต้องเรียกไว้เดี๋ยวเผื่อเธอไม่เอาลูกสาวแม่แล้วแม่ไม่มีเงินเลี้ยงลูก
เออ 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 เออเห็นปะล่ะ
แต่ว่าฟอร์ดดูแลลูกสาว
แม่ก็ต้องเอาไว้เลี้ยงลูกแม่
ดูแลลูกสาวแม่ได้นะ
อะไรนะ
ฟอร์ดดูแลลูกสาวแม่ได้ดูแลแม่ได้ด้วยครับ
เออ
อ๋อ เอาแม่จะคอยดูว่าเลี้ยงแม่ได้
เออ
อ่าเตรียมเลย
แม่ใช้เงินเยอะนะ
เออ
จริงเหรอครับ
เดือนเดือนนึงอะแม่หาหมอหมดหลายแสนนะ
ไม่เป็นไรแม่ลูกเขยคนนี้ขยันมากครับพูดตรง
อ่ะโอเค
ไปเรื่อยนะเออช่ำพอจบ
ๆมี
โอเค อย่างละหนึ่งพอ
มีอะไรขาย ขายได้หมดครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนปลาอินทรีน้ำพริกแพรรี่หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนกรอบอะไรอย่างนี้กดขายได้หมดเลยครับจริง
โอเค แล้วดูแม่ฉัน แล้วดูแม่ฉันติฟิตกว่าฉันคน <laughs> เดี๋ยวทุกคนดูแล้วดูแม่ฉันแล้วดูแม่ฉัน <laughs> ใส่รองเท้าผ้าใบมาวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วหนึ่งนะแล้วดูความฟิต <laughs> เออคนเป็นมะเร็ง
ๆแล้วหายไข้แล้วเหรอครับ
เออไม่น่าเชื่อว่าเป็นมะเร็งนะคะเออเอาไป
หายไข้แล้วยัง
วิ่ง ฮะ
หายไข้แล้วยัง
หายแล้วหาย100%ละ
อุ้ยดีนะ
อุ้ยแต่เป็นทีแล้วแบบ เป็นทีแล้วแบบโอ้โหทรมานอ่ะ
จริงแบบประมาณ
เป็นแล้วทรมานมาก
อืม
มีแต่รอยยิ้มน่ารักสดใสขอบคุณค่ะ แม่ยิ้มหวานถูกใจลูกเขยแม่วิ่งแล้วค่ะตอนนี้แม่ไม่สนอะไร
ไปเร็วมาก
เดี๋ยวตอนกลางคืนจะไปเซ็นทรัลค่ะไปซื้อน้ำน้ำหมด น้ำหมดกินอีกแล้ว
ไปซื้อน้ำอีกแล้วเหรอ น้ำหมดเร็วเนาะ
อะไรขำทำไม ขำทำไม
น้ำหมดเร็วเนาะคนผลิตน้ำจะผลิตทันไหม
ได้น้ำหมดเร็ว เหมาะสมกันไหมมีแต่คนว่าทุกคนคิดว่าเราเหมาะสมกันไหมถ้าคิดว่าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบให้ดิฉันหนึ่งดอกค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
คิดว่าดิฉันกับน้องฟอร์ด เหมาะสมกันไหมคะ ถ้าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกค่ะ จบ
อืม
แม่เฟิร์นออกไปแล้วมั้งเนี่ย คะแนนคูณ3เดี๋ยวคะแนนจะคูณ3นะคะทุกคนใครมีของขวัญชิ้นใหญ่ๆขอสักชิ้นหนึ่งนะ คะแนนมันจะคูณ3เลยค่ะ
ทุกคนส่งให้ผมหน่อยนะแบตผมจะหมดแล้ว
ตอนนี้ตาสุดท้ายก็ได้
เหมาะสมใช่ไหมมีคนบอกว่าเหมาะสม มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
นะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
มันจะมีนิทานหรือเปล่าอย่าให้มีนิทานเจ้าชายบุรีรัมย์นะฉันกลัวมากเลย
ไม่มีครับทุกคน เดี๋ยวก่อนจะเล่าอะไรให้
นิทานเจ้าชายบุรีรัมย์นะกับเจ้าหญิงเปรียญเก้าเนี่ยคนไม่ต้องเดาเลยนะมึงถ้ามีโผล่ไปในเพจไหนสักเพจหนึ่งเนี่ยนะ
อะไรอ่ะขอ
กูขอปิดโทรศัพท์3 วันเลยก่อนเลยนะ
ทำไมพี่โรดี้ส่งไม่ทันอ่ะ
เจ้าชายบุรีรัมย์กับเจ้าหญิงเปรียญเก้า
ไม่ทันอ่ะคืออะไรครับ
ฮะ
ทำไมครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ทัน
อะไร
ผมไม่ทันคือมุกเหรอครับหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ก็ตอนนี้ไงเวลาที่ อินฟูที่เขาเป็นคู่รักกันที่เขามีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพจที่เขาออกมาแฉเขาก็จะเล่านิทาน นิทานนั้นนิทานนี้ไงล่าสุดก็นิทานอะไรอ่ะ เจ้าชายอลาดินอะไรอ่ะกับเจ้าหญิงอินฟู <laughs> แล้วเราก็คิดในใจตายสักวันหนึ่งอย่ามาบอกว่า เจ้าชายบุรีรัมย์อย่างนี้นะกับเจ้าหญิงเปรียญเก้าไม่ต้องเดาเลยนะมึงไม่ต้องเดาเลยปิดโทรศัพท์หนี3 วันไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะ ช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมาก ช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมากทุกคนกลัว
ไม่มีแล้วไม่มีนิทานแล้วผมว่า
กลัวมาก
เนาะใช่ไหมพี่แพรรี่
เลยครับ
ไม่มีแล้วมั้งนิทาน
ก็ดีถ้าไม่มีก็ดี ไม่ต้องสืบเลยอะถ้าบอกปรริญญาเก้าเนี่ยนะไม่ต้องสืบมีอยู่คนเดียว
พี่แพรรี่เชื่อไหมว่ามีคนทักมาด่าฟอร์ดด้วยนะ
ด่าว่าอะไรอะ
ที่เห็นไอ้นั่นไหมที่พี่หมออ้ำอะทำที่โหนกระแสอะแล้วฟอร์ดไปนั่งอะเขาคิดว่าฟอร์ดเป็นบอสเขาก็ยังมาว่าฟอร์ดนะ
เหรอ
ใช่
เราก็เข้าใจ FC แบบ FC แบบ
บางคนไม่รู้อ่ะ
เฒ่าชรามีเยอะก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยบางทีเขาไม่ทันจริงเขาเชื่อมันถึงโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกกันง่ายไงเนี่ยดิฉันแบบนะ ผู้สูงอายุอะเล่นโซเชียลอันตรายมากเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็เชื่อไปหมด
นั่นแหละฟอร์ดจะมาโดน
เห็นรูปไม่รู้ว่ารูปเป็นรูปแต่งรูป AI รูปตัดต่อไม่รู้ว่าเชื่อกันไปหมด บุตรหลานควรให้คำแนะนำนะคะ บุตรหลานควรให้คำแนะนำกับผู้ปกครองก็มีแต่ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำบุตรหลานนะแต่เดี๋ยวนี้คือบุตรหลานต้องให้คำแนะนำผู้ปกครอง
เดี๋ยวเรื่องไปเที่ยวคอยไว้ก่อนเนาะพี่แพรรี่เนาะเดี๋ยวให้พี่แพรรี่ทำบ้านทำอะไรให้เสร็จก่อน
ก็ฝึกมาไงแล้วเดี๋ยวก็ไป
ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะต้องใช้เงินเยอะ
โอ้ยไปเที่ยวมันจะสักกี่บาท
เธอก็ต้องทำเอาเงินทำบ้านไง
เออเข้าใจแฟนก็ดีแล้วค่ะ
เข้าใจเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
แล้วช่วยขายทุเรียนก็พอละ
ได้เดี๋ยวเขาช่วยขายนะเธอ แบบนี้น่ารักไหมพูดแบบนี้น่ารักไหม
ดีแต่มันจะดูเสแสร้งไปนิดนึง
เนี่ย เธอเขาเนี่ย ให้เรียกอะไรล่ะ
เออ
พี่แพรรี่อย่างนี้เหรอให้เรียกพี่ให้เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเหรอ
เออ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 เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเลย อยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะอืม
รัก
เออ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  แสดงเก่งเนาะนักเรียนประโคนชัยนี่เป็นนักแสดงเนาะอืม
ไม่ ได้แสดงเลยถ้าแสดงมันรู้ถ้าแสดงมันดูออก
แสดงเก่งเนาะ อันนี้ไม่ใช่เวทีชิงช้าสวรรค์นะคะไม่ต้องแสดงค่ะ
ไม่
<laughs>
ฟอร์ดแสดงเป็นตัวโกงฟอร์ดจะมาแสดงอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก
เออเออเออ
เออ พูดจริงๆฟอร์ดไม่หลอกพี่หรอก
โอ้ยตายขอบคุณอุ้ยไก่ขอบคุณไก่ค่ะ
ฟอร์ดไม่ทำให้พี่ผิดหวังหรอกนอกจากแบบพี่จะมีอารมณ์วีนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปยกเลิก ไม่วีนวีนใครอีกล่ะ
ไม่เผื่อพี่ชอบวีนไง
ต้องวีนแหละถูกต้องแล้ว
ก็พี่เพรรี่ชอบวีน
เรามันฝัน ไม่เคยวีนใครค่ะเป็นคนอารมณ์ดีมีความสุข
แต่ว่าพี่เพรรี่น่ารักขึ้นมากเลยนะรู้ตัวไหมนี่
เออ
จริงๆอันนี้ฝนพูดจริงๆนะ แบบตั้งแต่แบบไปอยู่ด้วยแบบล่าสุดอะไรเงี้ยน่ารักขึ้นมาก
ลอง เจ๊จ้อยังอยู่ไหมคะเจ๊จ้อเข้ามาคอมเมนต์หน่อยเร็ว
ดูแบบ
<laughs>
เวลาวิน
พี่ซับสุวรรณเดี๋ยวจะเอาพี่ซับสุวรรณลงหลุมแล้วเพราะว่าพี่ซับสุวรรณไปเปย์ผู้ชายหมดเลยเมื่อกี้หนูแอบเห็นอยู่ งอนพี่ซับสุวรรณแล้ว งอนพี่ซับสุวรรณแล้ว ไปอยู่ล่าสุดเมื่อไหร่ตกข่าว
อะไรนะ
มีคนถามว่าไปอยู่เมื่อไหร่ล่าสุดตกข่าวมีคนก็บอกเขาตกข่าว
ล่าสุด ไปอยู่ไหนนอก
ไปอยู่ด้วยกันไง
อ๋อก็21นี่ไงครับอ๋อล่าสุดไปอยู่ด้วยกันก็เอาไม่ได้ตามข่าวเหรอครับพี่ เดี๋ยวฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
โอเคแค่นี้แหละ จบ
จุบยัง
แยกยา พริกแยกถั่วแยก
จุบยัง จุบยัง
พริก เอ๊ะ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 
บ๊ายบาย
นี่แหละ อะไรก็ไม่รู้ผู้ชายพายเรือ